สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศชมรถสองล้อกันบ้างนะครับ กับมอเตอร์ไซค์ Honda ทรงกระเทยตัวตึงตัวแรงยุค เก้าสิบ สำหรับ Honda นั้นเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ทรงกระเทย รุ่นแรกก็คือรุ่น Nova ซึ่งมีรุ่นแยกย่อยก็คือ Nova S Nova อาร์ เอส Nova R และ Nova อาร์ เอส Super ต่อมาได้เพิ่มรุ่นพิเศษขึ้นมาคือ Nova Sera L และ Sera Sport ซึ่งเปลี่ยนโช้คหลังเป็นโช้คกระบอก ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นหายากรุ่นหนึ่งในปัจจุบันสำหรับนักสะสมรุ่นนี้ หลังจากนั้นตระกูล Nova ได้เปลี่ยนโฉมใหม่เป็น Nova Tena และ Nova Tena อาร์ เอส Super ซึ่งเพิ่มการใช้สตาร์ทมือขึ้นมาเพื่อความสะดวก และเพิ่มเครื่องยนต์เป็นขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี หลังจากนั้นได้เปลี่ยนโฉมอีกครั้งเป็น Nova อาร์ เอส Dash หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ซึ่งถือว่าเป็นตัวจี๊ดที่สุดในตระกูล Nova สองจังหวะ เพื่อนๆสมัยเรียนเคยใช้ตัวตึงตัวจี๊ดตัวแรงรุ่นไหนกันบ้างครับ อยากให้แนะนำรถในอดีตรุ่นไหนแนะนำกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ